สวัสดีครับ วันนี้ ได้หยุดอยู่บ้านสักที ไปช่วยงานที่ทำงานเขาเรียกไปช่วยเฉยๆนะ ไม่ได้ไปทำสัญญาไม่ได้อะไร พอดีมีงานที่ คนอื่นทำไม่ได้ เป็นงานที่ลุงนพทำมาแล้ว 5-6 ปีละ ทำให้ตลอด พอดีช่วงนี้ หยุดตั้งแต่โควิดมาเลย แล้วก็ ใช้เขาเรียกว่าเงินประกันสังคม เราก็ไปทำงานไม่ได้ แต่ไปช่วยได้ ไปช่วยเขามาอาทิตย์กว่าๆก็งานเสร็จ ตอนนี้ก็ได้เวลามาเก็บกวาดทำความสะอาด เศษไม้ที่มากองไว้ ที่หน้าบ้านเอาไว้ทำฟืนนะฮะไม้พวกนี้พวกไม้พาเลทที่เราเหลือจากทำงานอื่น รอบๆบ้านนะครับ มาดูกัน ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เนี่ยไม้ ที่เอาเก็บมาตุนๆกองๆไว้ เราจะต้องมาหั่น ตัดเอาทำเป็นฟืนสำหรับ อุ่นต้มน้ำอาบหรือซาวน่าหรืออุ่นบ้านนะฮะเตาผิงในบ้าน มันอยู่กับรังอาหารนกตรงเนี้ยหน้าบ้านเห็นทุกวันเนี่ยมันรก ตั้งแต่ปีกลายแล้ว ยังไม่ได้เก็บปีกลายมัวแต่ยุ่ง ทำงานด้วยแล้วก็เก็บผลไม้ด้วย ก็ยก เครื่องเลื่อยมา อันนี้เครื่องเลื่อยไฟฟ้า สำหรับผ่าชิ้นใหญ่แล้วก็ผ่าครึ่ง ให้มันเล็กลง อันนี้เครื่องตัด อันนี้เป็นเครื่องตัด เครื่องตัดนี่แบบใช้แบตเตอรี่นะ ใช้แบตเตอรี่แล้วเสียงไม่ดังเพราะไม่ชอบเสียงดัง เครื่องไฟฟ้ามันจะดังจี๊ดมากๆเลย เพราะมันมี ฟืนที่เราตัดมาแล้วก็เป็น ไม้ก็ไม้ก็คือไม้ ไอ้เครื่องนี้เป็นไฟฟ้า เครื่องนี้เป็นเครื่องไฟฟ้า นี่ไฟฟ้าเสียงดังไม่ชอบ แต่ก็เวลา เร่งด่วนก็ใช้ได้ดีเหมือนกัน ตัดเร็วดี ของ ไม่ใช่ของแพง ให้มันตัดได้ก็พอดีกว่าใช้แขนใช้มือตัดใช้เลื่อยมือ เหนื่อย อายุมาก ดูนกมันก็พยายามมากินอาหาร เพราะเรามาอยู่ใกล้ๆละที่ตรงให้อาหารนก กระรอก มันก็ไม่กลัวเท่าไหร่นะก็ มาใกล้ระดับหนึ่ง พอเราไปใกล้มากก็หนีแล้วก็เสียงเครื่องดังมันก็หนีไป นกจุ๊บจับจุ๊บจับนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูกันว่า แต่ละวันลุงมานพทำอะไรในก่อนที่จะไปเก็บผลไม้เบอร์รี่ป่า เขาใช้ชื่อ ช่อง YouTube ว่า ลุงมานพกับป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่อยู่ประเทศฟินแลนด์นะฮะ แต่ช่วงว่างเราก็มีงานมีกิจกรรมให้ทำ ไม้ที่ตัดเอาไว้ ไม้เมเปิล จะเห็นตอเนี่ยฮะตัดออกโค่นเพราะว่าใบมันเยอะแล้วก็ไป ระไปที่หลังคาไปที่เสาอากาศทีวี อาจจะทำให้เสาอากาศทีวีจะเป็นเรื่องใหญ่ตัดออก เอามากองไว้เนี่ยเดี๋ยวจะทำฟืนหมดเลยทำฟืน นะครับ นี่คือวิถีชีวิต ของลุงมานพกับป้านัทที่คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์ในยามที่ว่างจากเก็บผลไม้ป้านัทก็ไปทำงานประจำ เดี๋ยวนี้ป้านัททำงานประจำแล้วบรรจุ เป็นผู้ช่วยพยาบาลดูแลบ้านพักคนชราคนป่วย เป็นจบพยาบาลมาก็ทำงานลุงมานพ แก่ละเกษียณละ ก็ทำงานบ้านทำอะไรไปทำงานของศูนย์ที่อำเภอ จากคนไม่เคยมีอาชีพทำอาชีพช่างไม้อะไรเลย ไปทำงานดูแลคนป่วยดูแล คน พัฒนาทางสมอง เราก็ทำให้เราได้ฝึกงานพวกนี้ไปช่วยเป็นพี่เลี้ยงเขางานแกะสลักงานอะไร แกะสลักเราเป็นคนแกะแต่ว่างานอื่นพวกแพ็คพวกไม้ประกอบเล็กน้อยเราก็ ช่วยให้เขาทำ ก็สอนเขาด้วยอะไรด้วย คืออายุ30 40 50สมองประมาณ5 ขวบ 6 ขวบเงี้ย 3-4 ขวบก็มีเราก็จับ บอกนับหนึ่งก็นับหนึ่งนับสองก็นับสองเนี่ยประมาณนี้ฮะลุงรอบทำงานอย่างนั้น แต่ช่วงนี้ตั้งแต่โควิดมาก็ หยุด ยังไม่ต่อสัญญาเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าอีกประมาณ เดือนหนึ่งก็จะได้เริ่มเก็บผลไม้3 เดือน ถ้าเราทำสัญญาแล้วเราเก็บผลไม้ไม่ได้เพราะลูกค้าประจำที่เขาสั่งเอาไว้ล่วงหน้าตั้งแต่ปีกายแล้ว พอไปส่งปุ๊บเขาก็สั่งไว้เลย เราก็ต้อง รับปากแล้วเราก็ต้องทำ นะเพราะงานลุงมนพ ถ้างานด่วนที่จำเป็นก็อย่างที่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ไปช่วยเขาเฉยๆ ทำให้เขาเสร็จแล้วก็เราก็มาทำหน้าที่ของเรา เก็บผลไม้แล้วก็เก็บ ถ้าว่างเราก็ไปช่วยงานเขาแล้วเขาเรียก โทรมาบอกว่า ต้องการความช่วยเหลือเราก็ไปนะ นี่คือชีวิตของเราอยู่สบายๆไม่ต้องเคร่งเครียด ไม่ต้องอะไรที่จะต้องเป็นเงินทุกอย่างนะเรา ทำ ด้วยใจ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนใครก็รักเมื่อมีคนรักเขาเอ็นดูเขาเมตตาเขาเป็นมิตรกับเราเราก็ไม่ต้องกลัวอดตายเราก็จะมี รายได้มีงานทำเรื่อยๆรายได้คืออะไรเก็บผลไม้ไปเขาก็จะสั่งซื้อเรา เขาเป็นมิตรนะฮะ เราก็สบายใจเราไม่ต้องกลัวว่าจะมีศัตรู ลงเก็บอุปกรณ์จักรยานลงฟืน ไม่แอบดูอย่าแอบไปนะอย่าเสียงดังนะครับ ป้านัทกำลังเด็ดดอกแดนดิไลออน หรือดอกฟันสิงโตนั่งคุมเพราะว่ายุงแมลง มันอยู่ใกล้ป่าหญ้ายุงแมลงเยอะมาตอม เก็บทำอะไร ก็คือไปทำน้ำผึ้ง ต้องใช้เป็นพันดอกนะฮะโอ้โหเราต้องมัน ย่อย เอาไอ้กลีบเลี้ยงเขียวๆมันออกให้เหลืองๆอย่างเดียวน้ำผึ้งเราจะได้เหลืองสวยใส ขออภัย ได้กลิ่นช่อดอกไม้ก็กระแอมกระไอเพราะมันหอม เคร่งเครียดน่าดูเลย <laughs> อันนี้ที่เก็บออกแล้วนะครับ ไอ้ที่เขียวๆออกนี่ก้านแอนแหน่ดอกตูมเนี่ยเอาไปลวก จิ้มป่นปลา เมื่อวานนี้ตำตุ่มป่นปลาหมดแล้วเดี๋ยวตำใหม่ จิ้มขมๆนิดหน่อย ขมพอทนได้ขมน้อยกว่า ขี้เหล็กน้อยกว่าสะเดา ลวกแล้วจิ้มป่นมันยังเหลืองอยู่เต็มเลยเนี่ย คาดว่าป้านัทจะพยายามเก็บให้ได้มากที่สุดทำน้ำผึ้งให้ได้มากที่สุด เอาไปกินเอาไปต้มใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ส้มเขียวหวานลูกหนึ่งหั่นเป็นแว่นๆมะนาวลูกหนึ่งหั่นเป็นแว่นๆใส่ต้มด้วยกันเคี่ยว จนงวด จนเหนียวเป็นน้ำผึ้งนะฮะ เหนียวเหมือนน้ำผึ้งเลย รสชาติแล้วก็กลิ่นก็เหมือนมาก เพราะมาจากเกสร ของดอกไม้เกสรดอกฟันสิงโต โอ้ ซูมไปดูสวนหน่อยดิ ราสเบอร์รี่เมื่อวานให้ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนม เขียวปุ๊บกำลังออกดอกนะฮะเนี่ยออกดอกแล้ว ราสเบอร์รี่ออกดอกแล้ว เมื่อวานเอาเรือออกไปวิ่ง แป๊บหนึ่งรับลมลมแรงมากเลย ไปเสี่ยงทาย เอาเบ็ดไปลากลงเสี่ยงทายว่าแรงน้ำแค่ไหนแรงเรือแค่ไหนกลับเข้าบ้านหิ้วมาได้ตัวหนึ่งประมาณครึ่งกิโล เอาไว้ตำป่น เสี่ยงทายว่าเขาถึงคาดมั้ง โอเคนะครับวันนี้อัปเดตแค่นี้นะครับ เพื่อไม่ให้ขาดตอนขาดช่วงในการติดตามรับชมรับฟัง ชีวิตของลุงมานพป้านัตตี้คนเก็บเบอร์รี่ประเทศฟินแลนด์นะครับสตรอเบอรี่กำลังออกดอกนะครับสตรอเบอรี่ออกดอก อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ ถ้าสนใจชีวิตในต่างแดนว่าฟินแลนด์แบบบ้านๆไม่ต้องใช้แอปปรุงแต่ง ถ่ายยังไง อยู่ยังไง อัปโหลด YouTube ไปอย่างนั้นเลยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมครับ